เมื่อโลกนี้ไร้แสงแห่งอาทิตย์ ก็มืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ยอมฟังธรรมมักรำเค็ญ เพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวทำ สวัสดีครับ นี่คือรายการเรื่องเล่ากับชาวไร่อ้อย ผมธานินมือทองสมองเพชรรายงานตัวครับ พูดถึงเรื่องการรับเช็คเงินส่งเสริมของบริษัทน้ำตาลพิษณุโลกแต่เดิมนั้น การเดินทางมาติดต่อที่เขตส่งเสริมนั้นเป็นอันดับแรก และท่านยังต้องเดินทางต่อมาที่โรงงานเพื่อขอรับเช็คและเดินทางไปขายเช็คกับทางธนาคาร ซึ่งทำให้เกิดการเดินทางไปกับเดินทางไปมาหลายทอดหลายต่อ ทางบริษัทน้ำตาลพิษณุโลกจึงได้ร่วมมือกับทางธนาคารไทยพาณิชย์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับชาวไร่อ้อย ซึ่งทางบริษัทน้ำตาลพิษณุโลกถือเป็นบุคคลสำคัญที่ต้องดูแลเอาใจใส่ให้ดี ด้วยการเปิดบริการรับซื้อรถเช็คอัตโนมัติ ลักษณะการให้บริการก็คือ การจ่ายเงินส่งเสริมค่าอ้อยและโอนเงินให้กับชาวไร่โดยตรงผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ของท่าน ที่เปิดไว้กับบริษัทน้ำตาลพิษณุโลก โดยทางธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมการขายรถเช็คตามปกติ เหมือนเดิมที่ท่านเคยนำเช็คไปขายกับทางธนาคาร หากท่านสนใจใช้บริการนี้เพื่อความสะดวกรวดเร็ว ให้ท่านเตรียมเอกสารดังต่อไปนี้ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม สำเนาบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์หน้าแรก สี่ ท่านต้องเสียค่าอากรสแตมป์สามสิบบาท เมื่อตระเตรียมเอกสารของท่านเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านนำมาส่งที่สำนักงานเขตใกล้บ้านท่าน หรือติดต่อโทรศัพท์หาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมที่ดูแลท่านอยู่ และแจ้งความประสงค์ว่าท่านสนใจใช้บริการซื้อขายรถเช็คอัตโนมัติ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปหาท่านที่บ้าน หรือหากท่านไม่ต้องการให้ทางโรงงานโอนเงินให้อัตโนมัติ จะขอใช้บริการแบบเดิม คือการเดินทางมารับเช็คที่โรงงานและไปขายต่อที่ธนาคารเหมือนเดิม ทางโรงงานก็ยินดีให้บริการท่านด้วยดีเหมือนเดิม ส่วนสาระใจความสำคัญนั้น ท่านสามารถโทรสอบถามทางสำนักงานเขตหรือเจ้าหน้าที่ที่ดูแลท่านอยู่ ได้เลยครับ ด้วยความรักและความห่วงใยอยากให้บริการท่านเสมอ ผมมือทองสมองเพชรบริษัทน้ำตาลพิษณุโลก ยินดีรับใช้ครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ